ไอตัวเล็กระวังข้างหลัง โจรมาข้างหลัง โอ้ โจรจับไปแล้ว โอ้ ทำไงดีอะ เอ้า แม่ เร็วๆ นู่น ลูกโดนโจรจับไปแล้ว เร็วๆ เออ ไปลูก โอเค เอา ไปไหนนะแม่ เก็บเสื้อผ้า ทำทำไมอะ โจรจะพาลูกหนีไปแล้วนู่น เร็วๆ ดิ ใจเย็นจังเลยอะ เอากระเป๋ามา เอา แล้วเอากระเป๋า เอาตุ๊กตา เอาอะไรให้โจรด้วย ยังไงอะ เอา มันจับน้องไปแล้ว เอา ร้องเพลงอัปจ้าปจ้าอะไรอีก อย่าเสียงดังลูก เดี๋ยวมันก็ทำร้ายเอาหรอก ถึงรังมันแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่เนี่ย อันนี้มันที่เดิมเนี่ย โจรจับไป เอามาส่งที่เดิม เฮ้ย มันยังไงเนี่ย แสดงว่าเด็กสองคนเนี้ย พ่อแม่ก็ไม่เอา โจรก็ไม่เอา หนักเลยนะเราเนี่ย ฮะ